ทางนกนี่มันทวงอยู่ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแต่เช้าแท้มานมาจาก บ่ว่าแต่กลุ่มครอบกลุ่มครัวคือจะว่ากลุ่มตัวเองกันยังยาก
กลุ่มตัวเองยังบ่กลุ่ม
ยามจักสิไปหาเนี่ยได้เนาะ
จักไม่หายามยังค่ากัน
ของบักใหม่มันก็บ่กินเนาะ
ไม่
อ่าตัวหนาวดิพี่น้องเอ้ย สบายดีตอนเช้าๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิดทุกผู้ทุกคน เมื่อคืนนี้โอ้หนาวเป็นหนาวฝนตกครับคิดว่าสิบ่ตกอันนี้ว่าตกบ่โดน เปียกเฮากับนายพรานเพิ่นกำลังตากผ้าตากแพรไปบน บนกองไฟ หากะแห้งพี่น้องเอ้ยนายพรานเพิ่นไปลัดเสาเลย เฮากำลังสิไปเมื่อคืนนี้ไปการบ่เห็นหยังจักดิ เงียบกิ๊บอยู่บ่ฮู้ว่าเป็นแนวใดครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนี่ย นี่ว่าสิไปเลาะทางซ้ายห้วยลุ่ม ขึ้นไปเปิ่นผู้ตัวเก่าแล้วสิเลาะลงซ้ายห้วยลุ่ม เพราะว่านายพรานแทนเพิ่นไปเบิดแล้วแบ่งกันไปจังถามเบิ่งหาติดตามพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิเป็นแนวใดโอ้หากินยามนี่ บ่หมานแล้วก็ฝนตกนี่ลำบากนี่ เที่ยงก็เที่ยงเพิ่นแต่เหิงน่ะมันอยาก ประวัติมันอยากขาดอิหยังเนี่ย เฮาสิหากะเกียมเครื่องของไปหาเลาะก่อนบัดนี้ ก็สิไปสวยเนี่ยมันบ่มีหมากไหม้พี่น้องเอ้ย สิเลาะสันตัวนี้นี่แหละสันเก่าเฮาแล้วสิลงไปพูน เลาะซ้ายหวยเบื้องนั้นขึ้นมาทางหวยตัวนี้เลย มันซ้ายหวยเดียวกันพี่น้องเอ้ยมันติดกัน แต่ถามเบิ่งนำกัน มาเลาะๆจอบเบิ่ง บ่เห็นมันเข้ากินพี่น้องเอ้ย แต่ว่าหอยเต็มมาหยาอยู่ เฮ้ย เลาะ แล้วเลาะไปสุดสายเลยมันนี่ ตอนเช้านี่แล้วสิลงไปแคมป์ห้วย แปลกดิ สัตว์สาวาสิ่งมันไปใส่เบิด ตึงงตึงงอพี่น้องเอ้ย บ่เห็นก็หอกห้องเลยช่างห้อง ผ่านหน้าผ่านตาบ่เงียบกิ๊บอยู่ บ่เห็นผ่านหน้าผ่านตา ขนาดนกตัวหนึ่งสิห้องยังบ่มี รอไปเรื่อยๆ ไก่ขันทางลุ่มบนพี่น้องเอ้ย เฮาถ่าจนว่าหาโมงปลายแล้วมันยังบ่ขัน ขึ้นมาฮอดเทิงภูแล้วมันขันอยู่ลุ่มพุ่นโอ้ย ทางนกนี่มันทวงอยู่ ไปรอว่าที่บ่เห็นหยังพี่น้องเอ้ย นายพรานไปโทรมาว่ากลับด่วนวะ เพิ่นมีเวียกด่วน เขาก็เลยฝ่ารอกลับ จักสิสอดใส่ โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย ไปบูปลายยามเช้าบ่ได้เห็นหยัง รอบ่ที่บ่ได้อันโอ้ตายแนวนี้ ลุบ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  บัวก็นายพรานเพิ่นมีเวียกด่วนอีก คนละทางคนละเอาผัก จักมันถือหรือบ่ทาง หลอกไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย มันจะไปช็อตใช่ค่ะ โอ้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแต่เช้าแท้มานมาจาก <laughs> แน่เลยพี่มานบ่
โอ้ยบ่มานบ่หยังเว้ย มีแต่ฮุบมะเขือสิทงตัวแหละ คือเมื่อยได้เฮ็ดมะเขือ
ปลาโตต้มกาแฟพี่น้องเอ้ย กินกาแฟเดี๋ยวจะกลับได้นี่เนาะ
มันกระเทินนะเว้ย
จักซองเลยนะ
ฮะ
ปลาโต
เราเห็นหาช่องเราก็ต้องหาช่อง
สิบ่รับไหนบ่
เด็ดเด็ด
โอ้ย
เจ็ดยอดยอดผักติ้วกินน้ำทางก็ยังบ่รับไหม
บ่มานกับบ่มานแท้บ่มานว่าพี่น้องเอ้ย บ่ตั้งบ่เห็นดิชังนี่ จักแนวได้หาอยู่หากินพักผ่อนก่อนแนวนี่ ถ้าเพิ่นในบอลก็คักก็สิมาใหม่ หากยังบ่ได้หลับเราแต่ว่าพักผ่อน กินกาแฟแล้วสิเก็บเครื่องเก็บของกลับได้บัดนี้เด้
จะพักนะแรงกลับมาใหม่
โอ้ ยังบ่น้ำเย็นนะบ่ยังเลยเนาะ
โอ้
โตมันเนี่ยในหนูคอหนูคอน่ะ
น้องก็คือนกกระทา
ยิงเป่าถือยิงซัดบ่ถือ ไม่พออัศจรรย์
เราให้ผู้ชายใส่ลูกใหญ่ท่า ที่เราโค้งไปปุ๊บ โค้งท่านสัตว์กันไปท่าน เห็นหมักพอแลนเต็มก๊กเขาหาน หาในกินก็บ่เห็น
มันยังแต่บะเขือ
อืม เมื่อบ่หรือไปนอนต่อ
นอนอีกคืนหนึ่ง
เฮ้ เฮ้ เฮ้
ตายเลย บ่ว่าแต่กลุ่มครอบกลุ่มครัวคือจะว่ากลุ่มตัวเองกันยังเนี่ย
กลุ่มตัวเองยังบ่กลุ่ม
ยามจักสิไปหาเนี่ยได้เนาะ
เอ๊ะจักแนวหานี่ยามนี่ค่ากัน
พวกหมักใหม่มันก็บ่กินเนาะ
ไม่ก็บ่กินมันหลายขลายใช่กับไม้ปีนี้มันหลายดิหมากไม้ แต่ละปีก็บ่ซ้ำนี่ปีนี้พอได้ไปจังหวะนี้ ก็มันกินหมาผู้จังไปมาเด้อ มายังก็มีมายังก็มี
นางเวียนมาเห็นเขาอยู่เถียงสองคน
เสียงใช่
เถียงนั่นแหละ
เมื่อคืนเคยนอนอยู่เถียง
ฮะ
คืนเคยนอนอยู่เถียง
บ่น่า
ฮะ
บ่ได้นอนนะ
นอนเฮานี่ไป
อ่ะ ตอนเว้นเข้าไปใช่สิเข้าเมื่อแล้วเข้ามาคืนบ่
เขาไปหากิน เขาก็ไปหากินคือกันตัวมันเป็นเว้า
อ่ากินกาแฟแต่กับมื้อ
เฮ้อเออ นอนเมื่อคืนนั้นคือนอนขากยาแล้วบ่ไปมันนะหลายกว่าเพล
ได้เลย
นี่สิหมดไป
หายเมื่อกินไปด้วย
นี่ให้กินหมดอีกแล้ว โอ้ย
อ้าวก็ไปพุเออมันหักศอกวางนี่เนาะ
อืม
ห่วยบ่มันสัตว์ผุนบ่
เออ
โอ้ยบ่แม่นแล้วผู้ เกือบแม่นเขาลงแสดงว่า
บ่ลงเนาะไปพุ่นก็ ตกพู้นแหล้ว ตกห้วยเอาหาใส่มองพู้นแหล้ว
โอ้ มันมีแยกขึ้นจังซี่แยกไปจังซั่น
อืม
เพราะว่าโอ้ยบ่แม่นแหละว่ะกลับขึ้นกลับขึ้น
ห้วยตัวนี้ก็ลงลงใส่กงบังไห้เด้ กงบังไห้วันนูล่ำเพิกยิงสิก็ยิง มาเป่าเด้
โอ
ล้งไปซื้อกงบังไห้ได้แล้วแหละ
หวยบ่น่านอนเนาะ โอ้แสดงว่ามันไปจังซี่แหละตัดสาขาไปจังซั่นอีก
อืม
โอ้ย่างเพื่อสิฮอดบ่ไหวเด้
ขาน้อยตัวนั้นขาใหญ่
ตึบเป็นตึบ
โอ้เลนทางนี้ ขึ้นกงใหม่ ปีหน้าก็ปีนี้บ่ทัน
เบิดเบิดยามมันบ่
โอ้อยู่เมืองฝนตก
บ่เบิดยามมันบ่
อืมมันบ่แซ่บแล้ว
ไปรอรอเลย
กาแฟ มันเป็นอย่างลายก็เบิด หาจับตะกแตนบาดจับกบน้อย นะครับตะกแตนมันเห็นอยู่กบน้อยยังน้อยขละจำปูมือ ปีนี้บริการกบเลยฝนตกเออ
รับเสด็จบ่
ครับ มันป่นนะ